อันนี้คือใบยี่หร่านะคะ เรามารู้จักใบยี่หร่ากัน จะมีใบเล็กขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ อันนี้ยังอ่อนๆอยู่ ใบเล็ก เอาสำหรับไปใช้เกี่ยวกับ ต้ม ถ้าใส่ ใบกะเพรา กับเนื้อก็จะอร่อยมาก มันจะดับกลิ่นคาวได้ดี นี่ลักษณะของต้นใบ ยี่หร่านะคะ นี่อันนี้อ่อนนะคะ เรามารู้จัก ต้นใบยี่หร่ากันนะคะ ของในครัวนี่ใบเล็กนะคะ ถ้าใบใหญ่มันจะใหญ่มาก เป็นพืชสมุนไพรนะคะ ใส่กับต้มแกงได้ รสชาติ อีกแบบ กับผลิตภัณฑ์ของ ใบยี่หร่านะคะ ต้ม ปลาใส่ใบยี่หร่าก็อร่อยนะคะ ต้มเหมือนอาหารใต้ค่ะ อร่อยมาก แล้วก็แกงเนื้อ ใส่ใบยี่หร่าจะทำให้กัดคาวได้ค่ะ จะอร่อยแบบธรรมชาติ ของคนไทยนะคะ นี่คือใบยี่หร่านะคะ มารู้จักกันนะคะ ใบยี่หร่านะคะ อันนี้ใบเล็กนะคะ มันจะมีใบใหญ่กว่านี้ ดำกว่านี้ นี่ยังอ่อนอยู่นะคะ น่ากินผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจบ ใครไม่รู้จักแนะนำเลยค่ะ ให้ดูได้เลยใบยี่หร่าลักษณะจะเป็นแบบนี้ อันนี้ขาดปุ๋ยขาดยานะคะ เพราะว่าปลูกบนธรรมชาติ ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ